สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเชเสกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube เชเสกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศี มังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับนะการชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับชาวลัคนาราศีมังกรอันนี้เราดูในมุมของดาวจรนะครับในดวงชะตาเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรทับดวงชะตา นะครับซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์แล้วก็มีดาว เสาร์นั้นโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ดวงชะตาของคุณนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยโคจรแข็งแกร่งโดดเด่น นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่ดีของคุณนะครับในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการงานในด้านของความสำเร็จในด้านของการจะบุกเบิกจะริเริ่มสิ่งต่างๆจะมีความสำเร็จ เป็นอย่างดี จากภาษาของดวงดาวนั้นนะครับคันลองต่างๆนะครับที่จะมากระทบกับชีวิตช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ คุณเดินทางไกลนะ มีเหตุการณ์ให้คุณจรลีนะครับมีการติดต่อมีการอบรมสัมมนาหรือมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสาร มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้เดินทางไกลแบบคาดไม่ถึงถ้าไม่ได้วางแผนนะครับถ้าวางแผนแล้วจะมีเหตุการณ์เดินทางไกลในที่นี้นั้นหมายถึงว่า เดินทางไกลข้ามอำเภอข้ามถิ่น แบบนี้ก็ได้ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ เป็นลักษณะนั้น แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นใจร้อนใจเร็วมากขึ้นนะครับทำอะไรรวดเร็วปราดเปรียวมากขึ้นช่วงนี้คุณจะโดดเด่นในกลุ่มคนในสังคม เป็นช่วงที่ถ้าลากชะตาผู้ใดจะมีชื่อเสียงก็จะเป็นที่ยอมรับในหมู่คนในกิจกรรมในหน้าที่การงานที่คุณทำ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในการดำเนินสิ่งต่างๆนะครับในดวงชะตายังเอื้อให้คุณจะต้องระวังการเจ็บป่วยปัญหาสุขภาพบ้างนะครับนะอาจจะมีอวัยวะบางอย่างหรือสังขารบางอย่างของคุณต้องใช้งานหนักหรือทรุดโทรมระวังการนอนดึกต่างๆด้วย นะจะมีภาวะความเครียดความกดดันบ้างแต่ว่าในดวงชะตานั้นนะครับดาวยังเอื้อให้พลัง นะพลังแห่งชีวิตเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้น นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนนี้คุณจะผ่านมันไปได้ ดวงดาวยังเอื้อให้ดวงชะตาคุณเกิดโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่หรือมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสิ่งใหม่ๆสร้างสิ่งต่างๆให้กับดวงชะตา ช่วงนี้คุณยังต้องแต่งกับงานมีวิถีจิตใจที่จะผูกติดไปกับงาน ท่านใดๆที่เป็นลักษณะของ ทำงานที่มีการสื่อสารติดต่อเจรจาตลอดจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วงนี้หรือ คำพูดที่ดีที่ พูดออกไปนะครับจะติดตราตรึงใจผู้อื่นได้ง่ายนะครับฉะนั้นเราใช้คำพูดที่ดีนะในเดือนนี้นะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต พูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่บวกนะครับ ดาวบอกว่าคุณจะได้หนังสือได้ตำรามีการจัดการอะไรบางอย่างที่เพิ่มพูนองค์ความรู้หรือคุณจะได้องค์ความรู้ใหม่นะครับ ในดาวนะครับในดาวนั้นนะครับ ศัตรูนะครับจะมีเหตุการณ์ให้คนมาอิจฉาหมั่นไส้นะครับจ้องจับผิด นะหรือมีคนมากวนประสาทหรือมีคนอยู่ดีๆมันไม่ชอบขี้หน้าคุณคุณอาจจะเจอคนไม่ชอบขี้หน้าหรือเขาไม่ชอบขี้หน้าคุณนะครับในดาวแล้วยังเอื้อให้ในดวงชะตาคุณจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวญาติสนิทเพื่อนสนิทหรือเพื่อนฝูงที่จะมาต้องจับผิดหรือมีเหตุการณ์ให้จุกจิกใจบ้าง การงานนะครับจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณหรือว่าคุณจะได้รับงานยากนะครับงานอื่นๆที่คนอื่นทำไม่ได้คุณจะทำได้ก็ได้นะครับ นะอาจจะมีงานน่าเบื่อหรือจะมีเหตุการณ์ให้คุณหยุดงานนะครับ นะในดวงชะตายังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ คุณจะมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว หรือจะมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเกี่ยวกับสำนักงาน นะครับ ช่วงนี้เดือนนี้จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้ไปกราบไหว้ขอพรหรือพรต่างๆที่เคยขอเคยอธิษฐานจิตมันจะบรรลุผลได้ง่าย จะซื้อหวยจะเสี่ยงโชคให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือซื้อใกล้วัดใกล้โบสถ์ศาลาวิหาร อาจจะได้เงินเก่าๆรายได้เก่าๆใครที่ห่างหายไปนะครับถ้าเอามาจับมาทำมาก่อมาสร้างช่วงนี้จะทำมันได้ดีท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศเกี่ยวกับความเชื่อ งานที่ไม่มีหน้าร้านงานออนไลน์ต่างๆยังไปได้ยังเป็นไปได้ดีโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารของกินสุขภาพครูอาจารย์จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น การงานช่วงนี้จะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือผลักดันมีมิตรเกิดจากการทำงานหรือมีดำเนินกิจกรรมทางการงานใดๆพร้อมที่จะมีคนช่วยเหลือในการดำเนินสิ่งต่างๆดาวแห่งความสำเร็จก็โคจรร่วมดวงชะตาทับดวงชะตาความสำเร็จต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงประมาณสักวันที่ กลางเดือนไปนะครับจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางไกลการโยกย้ายหรือการเดินทางหรือเป็นลักษณะของรายจ่ายกับของเสียหายรายจ่ายไปกับสุขภาพของตัวเราเองหรือคนใกล้ตัว หรือมีเรื่องซื้อของบางอย่างต้องทดแทนของเก่าที่มันพังมันเสียไป นะครับในดวงชะตาดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้าเรือนการเงินในช่วงนะครับไปปลายเดือนในดวงชะตาแล้วเดือนกุมภาพันธ์ต้องบอกว่าการงานของคุณท่านใดที่รอการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงกิจกรรมหรือมีการรอการย้ายงานนะครับเป็นช่วงที่ตัดสินใจถูกนะครับหรือท่านใดที่กำลังหางานอยู่รอการเปลี่ยนแปลงให้รีบหารีบก่อรีบสร้างจะมีความสำเร็จต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตา เหมาะที่จะบุกเบิกกิจการเหมาะที่จะขยับขยายเหมาะที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆเพราะไอเดียต่างๆที่คิดที่ก่อที่สร้างนั้นจะคิดถูกทำถูก นะในดวงชะตาอาจจะมีของใช้ส่วนตัวเสียหายนะครับมีของในบ้านพังนะครับมีระบบไฟฟ้าพังน้ำไม่ไหลหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ใน เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยมันพังมันเสียหายนะในดวง นะแต่คุณดำเนินอะไรต่างๆให้คุณรีบก่อรีบสร้างนะดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดียังร่วมตัวแล้วก็ดาวประจำตัวยังโคจรแข็งแกร่ง ในด้านของการเงินเนี่ยท่านใดที่รอการลงทุนรีบทำนะครับแต่รายจ่ายของคุณยังค่อนข้างเยอะนะ ดวงดาวเนี่ย ดวงดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าในด้านของความรักนะครับท่านใดที่โสดอยู่จะมีคู่เข้ามาจะได้พบเจอความรักเป็นช่วงที่ความรักดีหรือว่าท่านใดที่โสดจะมีคนมาขายขนมจีบหรือมีคนเข้ามาให้คุยหรือมีคนที่ถูกใจคุณคุณก็ถูกใจเขาเข้ามาข้องเกี่ยว อาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีเรื่องตัดสินใจในเรื่องราวแห่งความรักด้วยท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังอารมณ์ร้อนนะครับมีเรื่องจุกจิกใจแต่ว่าอาจจะมีเรื่องให้แบบ คุณนั้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีเรื่องกามอารมณ์มีเรื่อง ทางเพศเข้ามามากขึ้นถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเนื้อหอมดึงดูดผู้อื่นมากขึ้นไปไหนมาไหน2ต่อ2ก็ระวังการถูกปลุกปล้ำสำหรับผู้หญิง คุณจะได้กินของอร่อยได้ลาภปากนะครับนะท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมังกรจะได้สิ่งที่พึงพอใจทางจิตจะมีบางอย่างที่พึงพอใจทางจิตเข้ามานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในชาวมังกรเนี่ย ในดวงเนี่ย ดวงดาวเนี่ยค่อนข้างดีนะผมต้องให้เครดิตว่ารีบก่อรีบสร้างเอาไปผลักดันชีวิตเอาไปก่อไปสร้างชีวิต สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะระวังเกิดรักซ้อนซ่อนเงื่อน นะครับหรือว่า ระวังเรื่องจุกจิกใจกันอยู่บ้างมีเรื่องราวให้จ้องจับผิดกันเกิดขึ้นได้หรือระวังมีเหตุการณ์ให้คู่ของคุณเจ็บป่วย นะครับนะคนโสดก็ต้องดูกันไปนะถ้าใครใช่คู่ในปีนี้จะมีความสัมพันธ์แนบแน่นแฟนมากขึ้นเลยทีเดียว นะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ